อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะ วิชาไวยากรณ์อาหรับนะฮูนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะขยายกว้างขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือหัวข้อก็คือตักซีมุลอิสมีนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาแบ่งชนิดต่างๆของอิสมุนกันนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งมุฟรอด มุซันนา แล้วก็จัมทั้งสามชนิดเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราให้ทุกคนมาทั้งหมดเก้าประโยคด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ อ่านว่า นะจาฮัตตอลิบูนะคะประโยคแรกนะคะ อ่านว่านะจาฮัตตอลิบู ตัวนี้นะคะ มีอิสมุนอยู่หนึ่งตัวนะคะ มีอิเซมหนึ่งตัว คือคำว่าอัตตอลิบู ตัวนี้นะคะ อัตตอลิบู อ่ะ มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คืออ่านว่าอะฮบับตุสซอดิกอนะคะอะอะบับตุสซอดิกอนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีอิสมุนนะคะ อิเซมอยู่หนึ่งตัวนะคะ คือคำว่าอัสซอดิกอต่อมานะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ อ่านว่าอัสไนตุอะลัลมุฮัซซะบะตีนะคะอัสไนตุอะลัลมุฮัซซะบะตี ตัวนี้มีอิสมุนอยู่หนึ่งตัวนะคะ คือคำว่าอัลมุฮัซซะบะตีค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เนี่ยอ่านว่าตาฮัดดาซัตตอลิบานีนะคะตาฮัดดาซัตตอลิบานีนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีอิสมุนอยู่หนึ่งตัวเหมือนกันนะคะ คือคำว่าอัตตอลิบานีค่ะ ข้อที่ห้านะคะ อ่านว่านาไดตุสซอดิกอยนีนะคะอ่านาไดตุสซอดิกอยนีนะคะ ก็คือมีอิสมุนอยู่หนึ่งตัวนะคะ คือคำว่าอัสซอดิกอยนีค่ะ ต่อมานะคะ ประโยคที่หกนะคะ ประโยคที่หกนะคะ อ่านว่าซูริตุมินัลมุฮัซซะบะไตนีนะคะ ตัวนี้นะคะ มีอิเซมอยู่หนึ่งตัวนะคะ คือคำว่าอัลมุฮัซซะบะไตนีค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ อ่านว่า ยักรออุตตุลลาบู อัสซุฮุฟานะคะ ตัวนี้นะคะ อ่านแบบนี้เลยนะคะ มีอิสมุนนะคะ อยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะคะ คือคำว่า อัตตุลลาบูนะคะ แล้วก็คำว่าอัสซุฮุฟาค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่แปดนะคะ อ่านว่า อักรอมตุสซอดีกีนานะคะ มีอิสมุนอยู่หนึ่งตัวนะคะ ก็คือคำว่าอัสซอดีกีนาค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้านะคะ อ่านว่า ตะตะกอดดามุลอูมามุ บิลมุฮัซซาบะ บิลมุฮัซซาบาตินะคะ ตัวนี้เนี่ยมีอิสมุนนะคะ อยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะคะ คือคำว่าอัลอูมามูนะคะ แล้วก็อัลมุฮัซซิบาตีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอิสมุนแต่ละตัวเนี่ยจะมีชนิดไหนกันบ้างค่ะ อันแรกเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยนักขีดอ่านะคะ เราเนี่ยขีดเส้นนะคะ ตรงคำว่าอัตตอลิบา อัตตอลิบูนะคะ อ่า อัตตอลิบู ก็ตัวนี้นะคะ อัตตอลิบูเนี่ยเป็นมุฟรอดค่ะทุกคน อ่า เป็นมุฟรอดนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ในสภาพรอฟนะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพรอฟนะ แล้วก็รอฟด้วยกับดอมมะค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ รอฟด้วยกับดอมมะ อยู่ในสภาพรอฟ แล้วก็รอฟด้วยกับสระดอมมะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ เอาว่าอัสซอดีก็ อัสซอดีก็เนี่ยก็เป็นมุฟรอดเหมือนกันนะคะ อยู่ในสภาพนัส ด้วยกับสระฟัตฮะค่ะ อ่า ต่อมาข้อที่สาม อัลมุฮัซซาบาตี ตัวนี้ก็เป็นมุฟรอดเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ในสภาพจัร แล้วก็จัรด้วยกับสระกัสรอค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อัตตอลีบา อัตตอลีบานีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมูซันนาค่ะ เป็นอิสมุมูซันนานะคะ อยู่ในสภาพรอฟ และรอฟด้วยกับอักษรอาลิฟค่ะ ข้อที่ห้านะคะ นาไดตุสซอดีกอยนีนะคะ อัสซอดีกอยนีเนี่ยเป็นมูซันนาค่ะ นะคะ อยู่ในสภาพนัส และนัสด้วยกับอักษรยาค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่หกนะคะ อัลมุฮัซซาบะตัยนี อัลมุฮัซซาบะตัยนีนะคะ เป็นมุซันนาค่ะ อยู่ในสภาพจัรนะคะ แล้วก็จัรด้วยกับอักษรยา อืม จัรด้วยกับอักษรยาค่ะ ต่อมานะคะ คือคำว่า อัตตุลลาบูนะคะ แล้วก็อัสซุฮุฟานะคะ อัตตุลลาบูนะคะ อ่า อัตตุลลาบูเขียนตรงนี้ อัตตุลลาบูเนี่ยนะคะเป็นจัมตักซีรนะคะ อยู่ในสภาพรอฟนะคะ ด้วยกับสระดัมมะค่ะ ส่วนคำว่าอัสซุฮุฟานะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นจัมตักซีรเหมือนกัน อยู่ในสภาพนัสนะคะ ด้วยกับสระฟัตฮะค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ อัสซอดิกีนานะคะ ข้อที่แปด อัสซอดิกีนานะคะ อัสซอดิกีนานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นจัมมุซักกัรซาลิมนะคะ อยู่ในสภาพนัสนะคะ แล้วก็นัสด้วยกับอักษรยา ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เก้านะคะ ก็คือคำว่าอัลอุมามู แล้วก็อัลมุฮัซซาบาตีนะคะ อัลอุมามูนะคะ อัลอุมามูเนี่ยเป็นจัมตักซีรนะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพรอฟ รอฟด้วยกับสระดอมมะค่ะ ส่วนอัลมุฮัซซาบาตีนะคะ อัลมุฮัซซาบาตี อัลมุฮัซซาบาตีนะคะ เป็นจัมมุอันนัสซาลิม อยู่ในสภาพจัดนะคะ จัดด้วยกับสระกัสรอค่ะ ฮึบอ่านะคะ แล้วนี่ก็คือภาพรวมนะคะ อ่า อย่างนี้เลยนะคะ ก็อัลมุฮัซซาบาตีเนี่ย เป็นจัมมุอันนัสซาลิมนะคะ ข้อสังเกตมีอลิฟกับตาเห็นไหม แล้วก็อยู่ในสภาพจัดนะคะ เพราะว่ามีบี้นะคะ บานะคะที่เป็นฮัรฟูจัดเนี่ยไม่นำหน้านะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพจัดนะคะ เพราะเป็นมัจรูดนะคะ แล้วก็เอียรอบนะคะ ด้วยกับสระกัสรอนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการในวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ไปทบทวนกันให้ดีนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการสังเกตกันให้ดีๆค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์